NerdReview
I can create.
Let's party.
Nice choice.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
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 อ่าสวัสดีครับ
อ่าวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮัลโหลวันหยุด
อ่าครับผมวันนี้วันหยุดมันวันเสาร์นะฮะ ไม่ใช
เอาไม่ใช่เหรอ
่เนิร์ดรีวิวนะฮะ
โอเคเนิร์ดรีวิวนะฮะกับผมแล้วก็แพนด้านะครับ
กลับมาทั้งอ้ำและด้า นะฮะนี่ด้านะฮะ ส่วนผมอ้ำ
<laughs> ไอไอตัวปลอม ไอสกรอล
กูเป็นอ้ำกูเป็นสกอล
มึงเป็นสกรอลนะ
เออกูชื่ออ้ำ
นี่ ไม่ใช่ วันนี้นะฮะ เราจะมารีวิวภาพยนตร์เรื่อง
ครับ
Blue Beetle Beetle
เฮ้ยจูด
ไม่ไม่เฮจูก็ไปเดวลิกอะ
แสดคนละจูดเว้ย
อ่ะคนละจูดอ่ะ
<laughs> กูกูจะหมายถึง The Beatles
The Beetle นะฮะ Blue Beetle นะฮะเป็นผลงานการกำกับของผู้กำกับ
นะอ่ะ ครับ
Angel Manuel Soto นะฮะเป็น
เขาเป็นใครครับ
เป็นผู้กำกับอ่าเม็กซิกันนะครับที่พยายามที่จะใช้หนังเรื่องนี้ในการ
ครับ
represent ความเป็นเม็กซิกัน
เมซิกานา
นะจะ
เมซิกานา
นำแสดงโดยโซโลนะฮะ ไม่ใช่โซโลที่อยู่ในวันพีซไม่ใช่นะฮะอ่า
อ่าแล้วไม่ใช่โซโลที่เป็นกุญแจแม่เล็กแม่
ไม่ใช่แล้วก็ไม่ใช่อยู่ใน
จุ้ย
Star Wars ด้วยนะฮะ คุณน้องนะฮะโซโลมารูดิเอยายมารูดิเอลยา
อ่าฮะ
นะครับ แล้วก็
เขาเคยเล่นอะไรคุณรู้ไหม เขาเคยเล่นซีรีส์ที่เป็นภาคต่อของ The Karate Kid
อ๋อคอบาไค
บอกว่าใครอ่า
อ่าคุณดาก็ชอบคุณดาก็ชอบ
ผมชอบเรื่องนี้
อีกคนบรูน่ามาเกซีนนะฮะหรือว่าอดีตแฟนเนมาร์นั่นเองนะฮะ
ครับ ครับ เอาเหรอคนนี้เหรอ
ใช่ครับนะครับ แล้วก็มีดาราชาวเม็กซิกันอีกหลายคนนะ
นะฮะ
แล้วก็
จอร์จโลเปสคนนี้ผมน่าคุ้นมาก
อ่าจอร์จโลเปส
อ่าฮะ
เล่นหลายเรื่องอีกคนที่จะไปพูดถึงไม่ได้ก็ซูซานเซเรนดอนเป็นดาราที่เราก็ไม่ได้เห็นกันก็นานประมาณหนึ่งนะ
อือฮึ ไม่ได้บ่อยๆครับผม
Blue Beetle นะฮะอยู่ในจักรวาลต้องเล่าให้ฟังก่อนคือ
อ่ะ เล่ายังไงดี
Blue Beetle เนี่ยมันเป็น DC Character ที่ไม่ค่อย popular เท่าไหร่
อือฮึ
แต่ถามว่าผมเคยดูไหมเคย เพราะว่าตอนเด็กก็ติดเคเบิลทีวีเนาะมันก็มีการ์ตูนพวกนี้มาเรื่อยๆ
อือฮึ อือฮึ
คราวนี้เนี่ย
ขี้โกรธจังเลยอ่ะคนเรา
ไม่ไม่ก็เล่าให้ฟังว่ารู้รู้จักประมาณนึง แต่อ่า
อ่าโอเคโอเค
Blue Beetle เนี่ยมันมีหลายเวอร์ชันนะครับ
อ่า ครับ
ที่ผมได้ดูอ่ะคือเวอร์ชันตัวกลางๆ
ครับ
ไอเวอร์ชันใหม่ล่าสุด Blue Beetle เนี่ยที่อยู่ในหนังภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ย
อือฮึ
เป็น Blue Beetle ที่ผมอะเลิกอ่านการ์ตูนไปแล้ว
อ่าฮะ
อ่าไม่ได้ดูทีวีไปแล้วดังนั้นเนี่ย
อืม
ก็เลยเป็นเวอร์ชันที่ผมอาจจะไม่ได้เข้าใจ
อือฮึ
และอีกอย่างคือ production ของ Blue Beetle เนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ คือเอาง่ายๆว่า สามสี่ ปีที่แล้วเนี่ยมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเยอะมาก
ครับ
ช่วงเวลา สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ย DCEU ของ Zack Snyder เนี่ยมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดทำให้
อืม
Blue Beetle เนี่ยก็คือประสบเคราะห์กรรมนะฮะกับการเปลี่ยนผู้บริหารเกือบ สาม ทีมเลยมั้งสองถึงสามทีม
อ่าอ่าประมาณนั้นแหละ
ที่ผมต้องเล่าตรงนี้ก่อนจะให้เห็นภาพว่า
ครับ
Blue Beetle มันถูกดึงเข้าดึงออกดึงเข้าดึงออกอยู่ตลอดเวลาของโปรเจกต์นะ
อืม
จนกระทั่งโปรเจกต์มันถึง post production แล้วเนี่ยเจมส์กันถึงเข้ามา แล้วสุดท้ายเนี่ยเจมส์กันก็ได้ประกาศว่า Blue Beetle เนี่ยจะเป็นตัวละครตัวแรกของ dcu ของเขาอ่า
งงไหมโครงการมาตั้งแต่ก่อนที่เจมส์กันจะเข้ามา
ไม่งงไม่งง คือมาไอเรื่องเนี้ยมาตั้งแต่ก่อนที่เจมส์กันจะเข้ามาแต่เจมส์กันเนี่ยได้ทำการรีวิวไอ้หนังเกือบทุกเรื่องแล้วที่ที่มันกำลังจะออกฉายเนี่ยเจมส์กันก็ประกาศเลยว่า
อ่า อ่าฮะ อืม อ่าฮะ
Blue Beetle เนี่ยคือตัวละครตัวแรกของจักรวาลเขา
อ่า
แต่เรื่องราวที่เขาเล่าเนี่ยเรื่องแรกใน
อ่าฮะ
chapter แรก God and Monster เนี่ยจะเป็น
อื ม
Superman Legacy นะ เดี๋ยวทุกคนก็จะงงผมมั่นใจว่ามีคนออกจากโรงก็จะคิดว่า
อืม อืม
อ๋อ Blue Beetle แค่ดูแล้วจบในตอนแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันจะมีความเชื่อมโยงกับทางเจมส์กันเล็กๆนะจักรวาล
อืม
DC ของเจมส์กันใหม่ก็ถือว่าเล่าให้ฟังเป็นเกร็ดละกัน เรื่องราวย่อของ Blue Beetle เป็นยังไงบ้างไฮเม่เรเยสนะฮะเพิ่งจบการศึกษาใหม่ๆหมาดๆนะ
อืม อืมอ่าฮะ
กลับมาที่บ้านปรากฏการว่าบ้านจะถูกยึดนะฮะก็ทำให้เรเยสเนี่ยต้องพยายามหาทางที่ไปหางานทำแต่เผอิญเนี่ยจับพลัดจับผลูว่าชีวิตมันผกผันนะฮะ
อืม
ได้ไปพบเจอกับลูกสาวเจ้าของบริษัทได้มอบกล่องนักเก็ตกล่องหนึ่งนะฮะให้กับพระเอกไป
อืม อ่าฮะ
นะพระเอกก็เอาไปโปกหาที่บ้านแล้วสุดท้ายกลายว่าในกล่องนั้นดันมีตัว Blue Beetle ซึ่งเป็นแบบสิ่งมีชีวิตนอกโลกนะฮะ
เขาเรียกว่าสกาลับใช่ป่ะ
Scarab นะมาเกาะหน้านะคล้ายๆกับ
อ่าฮะ
The Mummy นะฮะ
อ่าฮะ
อ่าแล้วก็สุดท้ายกลายว่าไอ้ Scarab เนี่ยมันเลือกไอ้เรเยส
อือฮึ
แล้วก็เป็นเรื่องราวแบบ cliché หน่อยก็คือก็ต้องมีการหนีตามล่าหรืออะไรอย่างงี้นะฮะแต่เรื่องนี้เนี่ยอะเรื่องนี้เนี่ยที่เด่นๆเลยนะคือเรื่องของ
อือฮึ
Family
เดี๋ยวเรารีวิว Blue Beetle กันอยู่
อ้าวเหรออ้าว
ไม่ใช่เรื่องนั้น
อ๋อไม่ใช่เรื่องนั้นเหรออ้าวตายห่าแล้วชิบหาย
สิ เอา แล้วยังไงเนี่ย
แต่ยัง Family อยู่นะฮะ
อ๋อ
เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของครอบครัวเม็กซิกันอพยพนะที่พยายามที่จะปักกัดตีนถีบนะ
โอเค ครับ อ่าฮะ
ในในจริงๆแล้วมันเป็นไม่ใช่เรื่องใหม่ฮอลลีวูดเนี่ยมีการทำซ้ำเรื่องพวกนี้หลายๆรอบแล้ว
อืม
กับการที่โฟกัสกับการต่อสู้การมีชีวิตรอดของครอบครัวเม็กซิกันในดินแดนที่ตัวเองไม่ได้ไม่ได้เป็นดินแดนบ้านเกิด
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เป็นการขยายตรงนี้ให้มันใหญ่ขึ้นไม่น่าเชื่อนะว่าหนัง
อ่าฮะ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปโฟกัสที่ตัวครอบครัวเนี่ยสักประมาณสี่สิบ
ก็ดูเยอะอยู่นะ
เยอะนะฮะเยอะเยอะมากเยอะมาก
อ่าฮะ
สี่สิบ สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแม็ก
คือประมาณว่าเหมือนกับเน้นทาง dialogue
ถูก
ความ rom-com บ้างความแบบ
นิดนิด
family พูดคุยกันถก่เถียงกันบางเรื่องอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
ใช่ใช ใช่ บางทีนี่เห็น moment แบบผู้กำกับคนโปรดของผมเลยคาเมรอนโครเลยนะฮะ moment แบบเจอรี่แม็กควาย
อืม เจอรี่แม็กไกวร์
นั่งคุยกันครอบครัวแล้วก็อยู่หลังบ้านอะไรประมาณนี้นะฮะมันจะมี moment แบบนี้เลยก็ถือว่าเป็นการเดินทางที่ดีเพราะว่าผู้กำกับเองก็รู้ว่า
อืม อืม อืม
core idea ที่เขาอยากจะเล่าคืออะไร
อืม
มันเลยทำให้เราอ่ะไม่รู้สึกว่ามันถูก sideway หรือมันถูกดึงออกไปจากประเด็นเยอะเราก็ยังรู้สึกว่าพระเอกมันต้องการที่จะรักษาครอบครัวและดูแลครอบครัวตัวเองจริงๆในขณะเดียวกันคนในครอบครัวก็อยากจะปกป้องพระเอกมันก็เลยทำให้เราอ่ะสามารถที่จะลงรายละเอียดความรู้สึกของเราอะไปกับการกระทำของพระเอกได้
อ่าฮะ อืม
อันนี้ก็พูดตรงๆว่ามีหลายฉากที่ก็ลุ้นให้พระเอกชกตัวร้ายให้ตายซะ
ครับ อ่าฮะ
เพราะว่าเราอินไง
อืม
แต่แอคชั่นหรือว่าฉาก
อืมฮึ
ต่อสู้ที่มันไม่มีbackground ทางอารมณ์เออมันมันเขียนเรื่องบางอ่ะ
ครับ
มันจะทำให้แอคชั่นใหญ่ขนาดไหน เราก็จะรู้สึกว่ามันไม่มีความหมายสำหรับเรา
อืม อืม
เรารู้สึกว่าเออยังไงมึงก็ชนะอะไรประมาณนี้นะครับแต่หนังเรื่องนี้เนี่ย
อืมฮึ
Blue Beetle ต้องชมก่อนว่าสามารถที่จะอยู่กับ
ครับ
story ของตัวเองได้ไม่ว่ามันจะหลายๆคนก็จะบอกมัน
อืม
cliché มากๆนะอาจจะเป็นผมรีวิวไปเนี่ยอาจจะกลายว่าผมเป็นคนที่อยากมีหวังกับหนังเรื่องนี้
อืมฮึ
อยากให้มันสนุกทั้งที่จริงๆแล้วอาจจะไม่ไม่สนุกก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ อืม
แต่ในมุมผมผมมองว่าการที่คุณเนี่ยเล่าเรื่องไอ้ตัวครอบครัวเนี่ยเป็น main แล้วทำให้คนเข้าใจเรื่องนี้ได้มากขึ้น หรือว่าซึมซับบรรยากาศของความเป็นครอบครัวได้มากขึ้นเนี่ยมันยิ่งทำให้การเดินทางต่างๆ หลังจากนั้นเนี่ยหรือว่าช่วงเวลาระหว่างนั้นเนี่ยมันน่าลุ้นน่าน่าเชียร์นะครับข้อเสียดีกว่า
อืม อ่ะพูดมาซิมีอะไรบ้าง
ข้อเสียของ Blue Beetle เลยคือมันเป็นหนังที่คนน่ะคาดหวังว่ามันจะไปไหนสักแห่ง
ความหมายคืออะไร
ไม่ต่างจากตอนที่ผมพูดกับคุณเรื่อง Flash อะ
อ๋อโอเค
พอ Flash เนี่ยมันมันมันโยงกับ
อืม
dcu คนรู้อยู่แล้วว่ามันจบไปแล้ว
ครับ
งั้น Flash มันเป็นเหมือนกับที่ผมเคยเล่าให้คุณฟังว่าตดตดหรือว่าคือตดออกมามีแต่ลมอ่ะเออแต่มันมีขี้ติดมาหน่อยนึงอ่ะ
อืม ที่ที่ว่านี่เหมือนกับเป็น
ก็คือ The Flash อ่ะมันคือแบบ
มีอะไรแบบ
มึงไม่ควรต้องออกมาแล้วเข้าใจไหมคือมึงควรจะมีแต่ลม
อ่าฮะ อืม
เออแต่การที่มึงมีขี้ตดติดลงมาเนี่ยคือมึงคือเศษเหลือที่คนไม่ต้องเช็ดออกอ่ะสุดท้ายคนไม่ได้มีความหมายอะไรกับมึงอ่ะเข้าใจป่ะเออ
อืม โอเคไป เราข้ามเรื่องนี้กันเถอะไม่งั้นเดี๋ยวคนกินข้าวไม่ลง
อ่ะ อ่ะเรื่องที่สองก็คือ story มัน cliché มากๆอันนี้ก็เป็นจุดอ่อนเหมือนกันพอมัน
ครับ
cliché เนี่ยหรือมันมันมันมีความหมายเวลาเรารีวิวหนังเนี่ยมันมีความหมายว่า
จำเจ
มันมีความจำเจใช่น้ำเน่าแล้วก็
อืม อืมผมส่วนตัวผมผมไม่ค่อยเห็นด้วยกับคำว่าน้ำเน่านะแต่ผมมองว่าความ cliché เนี่ย
อ่ะดีนะ เราเถียงกันเรื่องนี้ดีนะคนได้ความรู้
อืม แบบผมส่วนตัวผมรู้สึกว่าคำว่า cliché มันไม่ควรจะไปจัด category คำว่าน้ำเน่าอยู่ในนั้น
อ่าโอเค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 
อ่ะเพราะว่าผมมองรู้สึกว่ามันเหมือนกับหนังแบบติดใน loop ที่
ให้ประชาชนตัดสินใจ
เดิมๆ อ่ะแล้วแต่
<laughs> ให้ประชาชน
อันนี้ถือว่าเป็นคอมเมนต์ my comment you know
คอมเมนต์คอมเมนต์โอเคไม่ไม่ต้องลาออกเพราะเรื่องนี้นะ
โอเค นะฮะใช่ไม่ลาออกอยู่แล้วครับ
<laughs> โอเคพอหนังมัน cliché เนี่ยมันทำให้ผมมั่นใจว่าหลายๆคนเนี่ยคาดหวังอะไรที่มัน
อืม อืม
advance กว่านั้น
ครับ
พอเข้าไปดูเสร็จแล้วรู้สึกว่าแม่ง cliché ปุ๊บมันอาจจะมีความรู้สึกสนุกน้อยลง
อืม อืม
อ่าครอบครัวเลเยสเลเยสนักสู้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นพล็อตที่โอ้โหกูดูตั้งแต่กูสิบกว่าขวบอะ
อืมอืมอืม นะฮะ
เอออะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ
ครอบครัวร่วมสู้กันอะไรนะชิปเปอร์ไปโดเซนของคุณอ่ะมันจะปิวประมาณเลย
อืม อืม อ่าแต่เหมือนกับครอบครัวมันก็ได้ออกแบบออกอาวุธออกสู้แบบเป็นชิ้นเป็นอันใช่ไหม
ก็มีแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าตรงนั้นน่ะมันเป็นเซอร์ไพรส์ที่ไปดูในโรงดีกว่า
อืม โอเค
ไอ้เรื่องนั้นน่ะยังไม่เท่าไหร่
อ่าฮะ
แต่ไอ้เรื่องของการวางปมหรือการเดินเรื่องต่างๆเนี่ยผมบอกเลยว่ามันจำเจมากคือคุณเดาเรื่องได้ตัวร้ายก็ร้าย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 ต
อืม อืม อืมั
วดีก็ดี ดีดีดีไม่สามารถหาอะไรที่มันเป็นจุดพลิกแพลงสำหรับหนังเรื่องนี้ได้ นอกจากคำว่าอบอุ่นแล้วก็สนุกมันได้แค่นี้จริงๆ
อืม มันมันเป็นหนังแนวแอคชั่นฮีโร่อารมณ์ยุคยุคเก้าสิบมาสองพันแถวๆนั้นเนาะใช่ไหม
ใช่ ใช่ feel แบบมึงเหมือนมึงดู Daredevil อย่างเงี้ย
อ่ะฮะ
เออมันก็มีความตรงไปตรงมาไม่ไม่ไม่ซับซ้อน
อ่ะ ผมถามหน่อยดิมันมีความยียนกวนประสาทแบบเดดพูลไหมเพราะว่าดูทรงจากตัวอย่างมันมันมันไปทางนั้นเลย
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ส่วนเดียวที่ผมรู้สึกตื่นเต้นที่สุดคือตอนที่แม่งเอาดาบไอ้ Final Fantasy เจ็ด ออกมาเลยแหละ
อ๋อ
ตัวอย่างก็มีตัวอย่างก็มีผมถึงบอกไงคนอย่างผมเนี่ยนะดูเส้นเรื่องมาก่อนดังนั้นเนี่ย
โอเค อืม อ่ะฮะ
ถ้าผมไม่อิน
อืมฮึ
กับโครงเรื่องหลักผมจะไม่อินกับหาอะไรเลยที่มันหลังจากนั้นเพราะผมจะรู้สึกว่ามันมันมันกลวงแต่ไอตอนที่มันดึงดาบ Final Fantasy เจ็ด
อืมฮึ อืม
ออกมาเนี่ยผมอิน
อืมฮึ อ๋อ
ผมรู้สึกแบบเย็ดเข้แม่งเท่ว่ะสัส
อารมณ์ประมาณว่าเหมือนมันมันบิวแบบว่าเฮ้ยตัวละครมันต้องแบบต้องควักของ
ใช่ตัวละครมันต้องคิด
ของใหญ่ของแบบที่มันเอามา
ถูกคือมันเรียนรู้ไง
ฟัดได้ใช่ไหม
คือตอนที่มันได้ชุดเกราะมาคือก็ต้องเข้าใจว่ามันจะมีสอง
อ๋อ เออ
world ก็คือ world ที่มึงลองใช้ชุดเกราะเองกับ world ที่ไอชุดเกราะมันเล่นตัวมันเองหมายความว่ามันมีโหมดการต่อสู้คล้ายๆกับสไปเดอร์แมนอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ อ่ะฮะ อือฮึอือฮึ
มันโหมดการต่อสู้ของมันอะไรอย่างเงี้ยคราวนี้พอตอนที่มันเหมือนกับเริ่มรู้แล้วว่าไอ้เหี้ยถ้ากูจินตนาการอะไรก็ได้เดี๋ยวชุดเกราะมันเสกอาวุธให้
อือฮึ อืม อ่าฮะ
แม่งก็เลยจินตนาการเป็นดาบ Final Fantasy เจ็ดอะ
โอ้
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่มันเป็นสิ่งเดียวเอางี้พูดตรงๆดาบ
อือฮึ
Final Fantasy เจ็ดเนี่ยเป็นสิ่งเดียวที่โดดเด่นที่สุดสำหรับผมนะคนที่ไม่เล่นเกมอ่ะหมายถึงไม่เล่นเกม
อืม อือฮึ
Final Fantasy นะที่จำได้
อันนี้ผมถามหนึ่งมันมันมีมุก refer
ไม่ไม่ไม่มันไม่ได้พูดถึง Final หรืออะไรไม่มีไม่มีไม่ได้พูดถึงไม่มี
มาสู่ฉากนี้ไหม ไม่มีเลย อ๋อ โอเค
refer ไม่มี reference เลยแต่มันเป็นสิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นในการ์ตูนก่อนอันนี้แล้วผมไม่รู้นะแต่มันเป็นสิ่งที่ผมเชื่อมโยงได้อย่างเดียว
อ่าฮะ อ่าฮะ โอเค
อ่ากับเหมือนกับ pop culture คุณรู้ใช่ไหมมันคือดาบอะไร
อือฮึ อ้าวทรงทรงมันใหญ่ๆอ่ะ
น่าจะเคยเห็นอ่ะ อ่าใช่
อันนั้นแหละ
นั่นแหละเก็ตแค่ไอสัตว์
อ่าฮะ อ่าฮะ
อะไรประมาณเนี้ยเออก็
อือฮึ เข้าใจ
ประมาณนี้ฮะซี
ครับ
จี ไอ โอเคถือว่าดีดีกว่า
อืม
The Flash เยอะนะฮะ
โอ้โหดีกว่า The Flash เยอะเลยทีเดียวเชียว
เออดีกว่า The Flash เยอะน่าจะเป็นเพราะทำทำที่หลังอืม
อ่ะ โอเคให้คะแนนหน่อยซิว่าเท่าไหร่ดี
ผมให้คะแนนเรื่องนี้ผมให้ แปดจุดห้า นะผมว่ามันเป็นมันเป็นหนังดูสนุกอ่ะมัน
คุณปล่อยเกรดปะเนี่ย
ว่าเอาไม่ไม่ไม่ได้ bias เลยอ่ะผมถาม
ไม่ผมไม่ได้ปล่อยแอดผมถามว่าปล่อยเกรดปะเนี่ย
ไม่ได้ปล่อยไม่ได้ปล่อย แปดจุดห้า
เออ
นะผมจำหนังดูสนุกนะ
อ่าคือถึงต่อให้มันมีข้อติอยู่ประมาณหนึ่งแหละแต่ขณะเดียวกันพูดถึงความ
เออเออเออ
run flow ของมันอ่ะ
ใช่มัน flow
มัน go to the flow เลย
flow มันดีคือผู้กำกับคนนี้มีอนาคตไกลแน่นอนทำได้ดี
อ่าฮะ อ่าฮะ
ถือว่าเป็นงาน mass
อืม อืม
ที่ทำได้ดีประมาณนี้นะ แปดจุดห้า เต็มสิบนะฮะ Blue Beetle นะมั่นใจเจ๊งแน่นอนนะฮะหนังเรื่องนี้
แต่คำชมดีสำหรับคุณ
คำชมดีสำหรับผมสำหรับผมถ้ามันประสบความสำเร็จผมดีใจด้วยอันนี้ผมไม่ได้แช่งผมไม่ได้แช่ง
อ่าฮะ อืม อืม
ผมดีใจด้วยจริงๆเพราะมันเป็นหนังที่คู่ควรกับการประสบความสำเร็จ
แปดจุดห้าเต็มสิบ
แปดจุดห้า เต็มสิบพี่ด้าไม่ได้ไปดูผมสลับกัน
ไปดูกันในโรงภาพยนตร์ได้
เฮ้ยไปดูข้างนอกได้ไหม
นะครับ อ่าไปดู เอช บี โอ Go เลยไหมล่ะถ้างั้นนะอ่าช่วย
เออผม ผมหลบตรงขอบขอบประตูแอบดูได้ไหมไม่ดูในโรงได้ไหม
เออแล้วแต่แล้วกันนะไปบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
<laughs> อ้าวโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ